นี่สายสายที่หนึ่ง
สอง
สายสอง น้ำไม่เข้าตัวริม สายใหญ่เข้าใหญ่
ผมกลัวมันถูกมอเตอร์ผม น้ำ
ไม่เป็นไรแล้ว
มอเตอร์อยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ลึก
เนี่ย ไม่เห็นวะ
ไม่เป็นไรมันก็มีแค่สายนั่นแหละ จะใส่ตัวนี้เปลี่ยน สามทาง เป็นน้อยยี่สิบสี่โวลต์ เครื่องห้าสิบกิโล เปลี่ยนสลีน้อย น้ำไม่เข้า
เฮ้ยถูก
อะไร ถูกแล้วอันนี้มันใส่เข้าถัง
น้ำ
น้ำอะไร
น้ำรั่วถึงล่าง
จานหมุนไม่เป็นไร
เว้ย แต่ทำงานนะไม่กลัวแต่กลัวน้ำรั่วใส่ไฟนะ ที่
มีน็อตน็อตสองตัว อะไรมาสั่งมาแล้ว ยี่สิบสี่โวลต์ขามขา
อ๋อแต่ปืนเล่นผมอีกอะ อะไรกันไม่ใช่อะไรวะ
แม่ แม่
ก็ร้อนเผาเลย
อะไร
ร้อนเนี่ยจับดิ
ก็มันเปิดนานไงมันใช้นานมันก็ร้อนเลย มันถึงเสียไงคอยมันเป็นคอยไฟเสีย
ไปเลยไปเลยจะไปบนเนี่ย
จะไปจับทำไม
โอ้ย แม่เต๋อ
ถอดทิ้งไปเลย
โอ้ย
ไม่ใช่หรอกไม่ตายหรอก
อยู่กับโควิดเนี่ย
อืมโควิดโควิด อ่ะอ๋อถอด
เมื่อวานไปต่อไฟแม่งทองแดงแทงมือ
อืมไปอะไรกัน
พันเสร็จแล้วละแล้วจะจะนั่นแล้ว สักนิดสักหน่อย
จานหมุนมาเอาแรงอีกแล้ว ใช้จานหมุน
เป็นแรงรวมกัน
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยผมว่างานเข้าแล้ววะ
ไอ้
อ๋ออ๋อมันใส่ได้สองรู
ไง เอาไม่ได้ใส่นี่วะ
ไม่ มันใส่แนวนอนก็ได้เนี่ย
โอ
ไอตัว้ยึดมันอะเห็นไหม มันเปลี่ยนได้ เอาลองใส่ดู
เอ้ย
เปลี่ยนครับใส่ เดี๋ยวอาจารย์ผมจะดังในช่อง YouTube ใส่ได้ไหม
ลงให้ผมกันนะ เฮ้ยสองลูกซ้ายขวา
ใส่ได้ก็ใส่รูข้างเออบอกว่าใส่รูข้างวะ เออนะ เออ
ได้ปะอ้าย
เนี่ยใส่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน สลับสลับตัวนี้
อุ้ย
เอาตัวนี้ออก ตัวนี้เสียเราจะเอาตัวนี้มาใส่
บอล มันสั้นกว่ากันนะเรา
เอาละครับแป๊บนึงครับ